กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมธนกร วังบุญคงชนะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อรวมไทยสร้างชาติ ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตร่วมอภิปรายร่างพรบฉบับนี้ด้วยนะครับ ในตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมานั้นท่านประธานก็ทราบดีนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีการชุมนุมนำไปสู่ความขัดแย้งหลายสถานการณ์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่การเคลื่อนไหวของกปปส.ในปี 2556 นะครับถึง 57 การชุมนุมของเยาวชนปี 2563 ถึง 65 นะครับท่านประธานครับสถานการณ์เหล่านี้เนี่ย มันก็ทำให้พี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับถูกดำเนินคดีไม่ว่าคดีในเรื่องของ การฝ่าฝืนพรบชุมนุมพรบฉุกเฉินนะครับที่สำคัญก็คือว่าถูกดำเนินคดีในมาตรา 112 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเห็นว่าการนิรโทษกรรมนั้นจะต้องดำเนินไปด้วยความรอบคอบ และภายใต้กรอบเงื่อนไขที่ชัดเจนนะครับไม่ใช่ดำเนินการแบบประนีประนอม จะต้องยึดหลักนิติธรรมความยุติธรรมและความมั่นคงของรัฐท่านประธานครับผมมี3ประเด็นหลักที่ไม่สามารถที่จะนิรโทษกรรมให้ได้นะครับ ประเด็นแรกนะครับในคดีในมาตรา 112 ท่านประธานครับประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยในมาตรา 112 มีไว้ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้นะครับและก็เป็นเรื่องของความมั่นคงของรัฐนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จำได้ไหมครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้วินิจฉัยไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าการแก้ไขมาตรา 112 เนี่ยเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับ ซึ่งพระเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยคือการผดุงไว้ซึ่งเกียรติยศของประเทศ รักษาคุณลักษณะในระบอบประชาธิปไตยนะครับผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลยถ้าจะมีการนิรโทษกรรมในมาตรา 112 ที่สำคัญเมื่อกี้นะครับท่านประธานเพื่อนสมาชิกหลายท่านนะครับก็พูดไปแล้วนะครับว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยให้กับ ในคดี 112 เนี่ย มันก็จะทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เขามีความจงรักภักดีเนี่ยไม่สบายใจ และก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกก็นำไปสู่ความแตกแยกอีกนะครับ ผมบอกท่านประธานเลยนะครับว่าผมเห็นใจน้องๆเยาวชนนะครับเมื่อกี้ก็ได้คุยกับท่านสสแจมนะครับทนายแจมเห็นใจมากๆนะครับ หลายคนก็ ถูกดำเนินคดีไปนะครับวันในอดีตประมาณ400กว่าคดีวันนี้เกือบ 2,000 นะครับแต่สำคัญที่สุดเนี่ยผมอยากจะขอร้องนะครับท่านประธานไปยังผู้นำทางจิตวิญญาณของน้องๆเหล่านี้เนี่ย ได้เลิกพฤติกรรมเหล่านั้นได้ไหม เลิกยุยงส่งเสริมเยาวชนเหล่านั้นได้ไหม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนก็ติดคุกไปนะครับหลายคดีศาลก็ยกฟ้องหลายคดีศาลก็ให้ประกันตัว แต่มันมีหลายคดีที่ออกมาแล้วเนี่ยกระทำความผิดซ้ำๆซากๆท่านประธานเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปดูว่าใครอยู่เบื้องหลังนะครับผมเองบอกตรงๆเลย เห็นใจจริงๆท่านประธานหลายคนนะครับที่อยู่ในคุกเนี่ย บางคนที่มีอภิสิทธิ์หน่อยก็ท่านก็ไปอยู่ต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้เนี่ยในคดี112เนี่ยผมไม่เห็นด้วย ที่จะให้มีการนิรโทษกรรม ประเด็นที่2ท่านประธานครับ ต้องไม่นิรโทษกรรมในคดีที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตชีวิตมันมีค่าท่านประธานการยกโทษหรือการนิรโทษกรรม ย่อมทำให้ครอบครัวผู้เสียชีวิต เราต้องเยียวยานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคดีที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะครับ ประเด็นที่3ท่านประธานครับ ต้องไม่นิรโทษกรรมคดีทุจริต วันนี้ท่านประธานเห็นไหมครับว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันก่อกินสังคมไทยมาอย่างยาวนานที่สุดนะครับไอ้ที่ผ่านมาเห็นไหมครับเราก็โทษแต่นักการเมืองว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันมากมาย ข้าราชการที่ดีก็มีเยอะและก็มีเยอะมากกว่าข้าราชการที่ไม่ดีวันนี้ข้าราชการที่ทุจริตก็เยอะแยะมากมายนะครับแต่เวลาโทษเนี่ยก็โทษนักการเมือง ซึ่งผมก็รับได้นะครับคนดีมีนักการเมืองที่ดีในสภาแห่งนี้ก็มีเยอะแยะ วันนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เราไปหวังสำนักงานปปช.เนี่ยป้องกันการทุจริตแห่งชาติเพียงอย่างเดียวไม่ได้ ในที่ผ่านมาเนี่ย 2-3 หมื่นคดีก็ต้องยอมรับนะครับว่าคณะกรรมการปปช.ชุดใหม่เนี่ยก็ได้เร่งในการแก้ปัญหานะครับคดีก็ลดลงมากนะครับแต่วันนี้คณะกรรมการมีแค่7คนนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เร่งกระบวนการสรรหาไปนะครับมันจะได้ครบ9คนและก็ทำการอย่างเต็มที่นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ3ประเด็นหลักที่ผมกล่าวมาเนี่ยผมไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการนิรโทษกรรมนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างท่านประธานครับ กลไกการกลั่นกรองผู้ที่ได้สิทธินิรโทษกรรมเนี่ย จะต้องมีคณะกรรมการที่มีความเป็นอิสระโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ โดยเฉพาะจะต้องประกอบไปด้วยภาคประชาชนนักวิชาการหรือผู้ทรงคุณวุฒิที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคณะกรรมการเหล่านี้เนี่ย ก็อาจจะตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองได้นะครับไอ้ถ้าเป็นพวกนี้ช่วยไอ้พวกไม่ใช่พวกก็ไม่ช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญจะต้องมีความยุติธรรมจริงๆสุดท้ายท่านประธานครับ ร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยแม้ว่าจะเปิดโอกาสให้นิรโทษกรรมแล้วเนี่ยจะต้องวางมาตรการในการป้องกันการกระทำผิดซ้ำด้วย ไม่ใช่ท่านนิรโทษกรรมไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้นก็มีการกระทำผิดอีกอันนี้ไม่ได้ต้องมีการวางกรอบระยะเวลาเช่น10 ปี15 ปีเนี่ย ถ้ามีการกระทำความผิดอีกเนี่ยก็ต้องรับโทษนับหนึ่งใหม่ไปเลยนะครับ ท่านประธานครับ การสร้างสังคมสันติสุขปลองดองเนี่ย ต้องไม่ใช่แค่การประนีประนอม แต่ต้องมีทั้งความยุติธรรมความกล้าหาญ และกระบวนการที่โปร่งใส เพราะเราไม่อาจย้อนเวลาแบบกลับไปแก้ไขในอดีตได้ แต่เราสามารถออกแบบอนาคตให้ดีขึ้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ย ร่างหลายร่างทั้ง 4-5 ฉบับเนี่ยผมคิดว่าอยากให้ท่านสมาชิกสภาเนี่ย ได้ ดูให้ละเอียดนะครับผมเห็นใจบอกว่าเลยน้องๆข้างบนผมก็เห็นใจนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่เข้าใจท่านนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมคิดว่าคดี112เนี่ย เลิกเถอะครับเอาเวลาไปทำงานให้ประเทศชาติมากมายที่ไปสร้างประโยชน์ให้กับประเทศได้นะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ